ตอนนี้ครับผมตอนนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับเข้ามาทีละ2ตัวปลากินดีมากนะครับ งบของเรา115 บาทนะครับตอนนี้เราก็นั่งย่างปลาตะเพียนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้มีโอกาสพามาตกปลายังหมาย คลองใหม่นะครับก็อยู่แถว แยกไฟแดงนะครับพิกัดจะอยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับวันนี้ก็จะเอาเหยื่อง่ายๆครับผมเหยื่อเหมยเขียว ผสมลำแล้วก็แยมโล มาตก สำหรับปลาคลองก็ ใช้เหยื่ออะไรปลาก็ค่อนข้างที่จะกินง่ายนะครับ ก็เข้าสู่หน้าหนาวเราก็จะทำเหยื่อกลิ่นหอมนะครับก็จะเอามาตกในรับชมนะครับว่าเดือนนี้เป็นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่9เดือนพฤศจิกายนนะครับ งบของเรา115 บาทนะครับ ประมาณนี้ครับถุงอันนี้ถุงละ8ขีดนะครับมาก็เลย25 บาทอันนี้9ขีดนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่7ขีดนะครับประมาณนี้ครับผม จะปั่นรวมเลยนะรวมกันเลยนะครับ ลำ2ถุงนะครับ อันนี้เป็น ลำคั่วนะครับ เหมยเขียวครับผม อันนี้คือเยมโลนะครับ ขนมปังขาว ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับผม มาปั่นอยู่ร้านเดิมนะครับร้าน โตอุปกรณ์ตกปลานะครับข้างๆซับแดงครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นตลาดใจโตนะครับประมาณนี้ครับผม อากาศหนาวก็จะ สมุทรปราการไม่ค่อยหนาวนะครับอากาศแค่เย็นลงนิดเดียวครับผมก็ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาสักกี่เตี้ยมนะครับที่เราทำมา ส่วนหนึ่งผสมน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผมผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับคอล่างจะเป็นมันหมูน้ำแดงที่เราเคยไปตกเขื่อนเขาแหลมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคิวอยู่ว่าจะไปห้วยสมงอยู่นะครับอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะครับ ก็น่าจะเป็น เสาร์อาทิตย์หน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เลือกใช้ดวงเบ็ดอยู่ ชินุซองแดงนะครับ 0.5 นะครับ สำหรับปลาคลองก็ไม่ต้องใช้ใหญ่นะครับเพราะว่าคลองนี้ไม่มีปลายี่สกนะครับคลองนี้จะเป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับหลักๆ ก็เราก็จะใช้ดวงเบ็ดที่เบาบางเพื่อให้ปลากินเร็วครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับหมายนี้ก็ผมเคยมาทำคลิปครั้งหนึ่งตอนน้ำไหล ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ ไม่ได้มานานแล้วครับผม ตะกร้อนะครับตะกร้อใช้เป็นตะกร้อ2 เซนนะครับ นี่ครับผมตะกร้อเล็กๆครับผม เพื่อช่วยในการประหยัดเหยื่อปลากินไม่ระแวงนะครับ ตะกร้อเล็กๆครับผม2 เซนพอนะครับ2 เซน2 เซนครึ่งประมาณนี้ตกปลาคลองก็ง่ายๆนะครับ ตะกร้อใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ แต่มันเปลืองเหยื่อครับผมเอาแค่จุดเล็กก็พอแล้วครับผม ก็ คันที่ใช้ก็จะเป็นคัน UL นะครับ เวท4-6นะครับ รอกของค่ายอาชิโน่นะครับตัวละ200กว่าบาทคันก็200กว่าบาทครับใช้สายเอ็น ใช้8 ปอนด์นะครับ ประมาณนี้ครับผม คัน5 ฟุตนะครับ คลองเล็กก็ใช้คันเล็กครับผมนี่คือสภาพหมายของเรานะครับ นี่ครับผมสภาพหมายก็ค่อนข้างจะโอเคครับผมมีพวกผักพวก จะมีนานาเขานั่งตกอยู่ตรงสะพานนะครับ เราก็จะตกยิงเขานี่ครับผม จะลง4คันเล็กครับผม ประมาณนี้นะครับ ปลาเล็กก็จะเยอะนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ใส่ปลาก็ กินทั้งสองขอทั้งเม็ดโฟมมันหมู ตัวเล็กเราก็จะคัดเอานะครับ ปลาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ เราจะปล่อยนะครับ ตัวเล็ก นี่ครับผมอันนี้เป็นตะเพียนนะครับ ตัวนี้กินมันหมูน้ำแดงนะ
นาวัดไหวอ่ะ
ฮะ
วัดไหวอ่ะ
<laughs> กินจัดมาก
วัดไหวเหรอ
กินดูอีก
ช่วยวัดไหม
เดี๋ยว วัดทันอยู่
ไม่สั่งสามคันรวดนี่สี่คันรวดนี่ชิบหายเลยนะ สี่คันรวดนี่โคตรเวอร์อะ น้าไม่มีคันเก่าๆเลย
เขาให้เขาไปหมดแล้ว
โอ้โห ภาษาตาไอ้นี่ทั้งหมด โอ้ตัวใหญ่อะ
ใส่ประมาณนี้ครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เห็นตัวปลา
ในกระชังมีตัวเล็กๆครับ
เอาตัวเล็กอยู่นี่นะ
ได้
ปลาตัวเล็ก โอ้ได้เยอะ
ครับ มีตัวเล็ก
โอ้เอาเหยื่ออะไรตก
เหมยเขียว ผสมไข่เขียว ปลาพอนี้ไม่กินทุกเหยื่อเลยเขาได้ปั้นได้
ได้เยอะอยู่เนี่ย
ครับ พอได้ไปตากแห้งทอดไปกินโรงงาน
ทำแถวไหน
ทำอยู่นิสัน
อ๋อนี่สันกิโลเมตรที่16บางนา
ครับ 21 22ครับติดกับยามาฮ่า ก็นี่ครับผมตัวนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับเข้ามาทีละ2ตัวนะครับไซส์ ปลากินดีมากนะครับ ใช้ได้ทั้งมันหมูทั้งเม็ดโฟมนะครับ
โอ้มาขอปลาไปเล็กน้อยปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เลือกรถหน่อย
แล้วมันแซ่บ
เลือกเลย
นี่ก็รสปิ้งไปกินน้ำกันอยู่บ่
เอาเลยเอาเลยผมมอเข่ามาอยู่ รถปลาอะไร
ปิ้งกินกับตำบักหุ่งหน้าปลาสด
ชักคนเดียว
ตกนั้นหรอมั้ย
เอาขึ้นรถ เปลี่ยนขีนออกคมๆแนวอมลมอยู่บ้านนี่ <laughs> โยนลงไปรถมันตายหรอก ครับผมรถผมปิ้ง แบ่งปลาให้ ลุงเขาไป ย่างกินกับส้มตำนะครับลุงเขาพักอยู่แถวนี้ก็เป็นคนสกลเหมือนกันนะครับ ปลาเราได้เยอะอยู่แล้วครับผม
เออ
จังว่ามันลุก
จังเฮ็ดดีจังบักสังสู้แฮเขาได้อยู่บ่ล่ะ
ก็คือวันในหนาเวทนี่วะ เหยียบน้ำ จุ่มน้ำมันออกไปวานบดแตกแล้ว
เฮ้ย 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 ไป ปื้อ
ตะเพียนเข้า คัดไซส์เอา ตัวเล็กมากแล้วก็ปล่อย ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 54 นาทีนะครับอีก6 นาทีก็จะเป็นบ่าย 2เราจะเก็บของกลับแล้วนะครับปลาก็ ค่อนข้างที่จะกินจัดนะครับ ปลาคลองก็เหยื่อง่ายก็สามารถตกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีพวกน้ำหมัก มันก็จะเสียค่าเหยื่อเยอะนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีน้ำหมักเราก็ ถ้าเกิดมีน้ำหมักก็ใส่แค่ลำขนมปังก็น้ำหมักก็ตกได้แล้วครับผมถ้าเกิด คลิปนี้ก็ใช้สูตรที่ไม่ใช้พวกน้ำหมักนะครับสำหรับคนที่ไม่มีน้ำหมัก ก็สามารถเอาไปตกประยุกต์ ตกตามคลองตามหมายต่างๆได้ครับผม ถ้าเกิดหมายคลองก็ใช้อุปกรณ์ที่มันเล็กลงนะครับ โอเคครับผมก็ไปดูก่อนไปดูผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ ผลงานวันนี้วันเสาร์นะครับ ผลงานวันนี้ก็ มียันปูมาเกาะนะครับ <laughs> ปูจะมากินปลานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ปลาก็เยอะมากครับผม ปูไปแล้วนะครับปู ประมาณนี้นะครับปลาใครอยากมาก็มาได้ครับผมนิลตะเพียนนะครับแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะ ปลาก็ จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ กินจัดว่ากระจายนะครับปลา ประมาณนี้ครับผม ขยะผมก็เคลียร์ใส่ถุงเอากลับไปด้วยครับผม นี่ผม ตอนนี้เราก็นั่งย่างปลาตะเพียนนะครับย่างทั้งขี้นะครับ นั่งกินใต้ตึกมีที่ทำข้าวนะครับ ลุงครับผม <laughs> นั่งอยู่ร้านลุงครับผมรถก็จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับข้างๆตึก อยู่ น่ากินสำหรับคลิปวันหยุดวันเสาร์วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็จะทำปลาก่อน ครับตอนนี้ก็มาถึงหอพักแล้วครับผมก็จะทำปลาอีกส่วนหนึ่งผมก็แบ่งให้ร้านค้านะครับก็ พอได้ค่าเหยื่อครับผมแล้วก็ออกตกทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้กินนะครับ ก็ส่วนมากก็จะแบ่งขายแล้วก็เก็บไว้กินนะครับปลา มันตัวเล็กเราก็ขายราคาเบาๆครับผม ทั้งแจกทั้งขายนะครับ โอเคครับผม สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel เลยนะครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม